คลอดแล้ว อย่ากัดแม่นะ โอ้เดี๋ยวลูกไปเก็บก่อนเอาลูกไปเก็บก่อน เดี๋ยวลูกเก็บใส่รังก่อนนะคะ เอาลูกเก็บใส่รังก่อนนะคะ เพิ่งคลอดใช่ไหม โอ้ย ลูก หนึ่งตัว สองตัว สามตัวเพิ่งคลอดเสร็จเนี่ยใหม่ๆเลยใช่ไหม สี่ตัว ห้าตัว โอ้ย ของนี้ได้6ตัวนะคะ คนนี้คุณแม่เตรียมคลอดนะกัดขนแล้วนะ กัดขนแล้ว เตรียมคลอดนะ น้องออกแล้วนะคะ น้องออกแล้วนะ ได้มา4ตัว ได้มา4ตัวนะคะ ได้มา3ตัวนะคะ โอ้ กินนมอะไรขนาดนั้นนะลูก ดูสิโอ้โหดูสิตายแล้ว โอ้ยอ้วน ป้าตัว โอ้ตีจู พี่น้องเขายังไม่เป็นอย่างเธอเลย ไหนดูซิเป็นไหม โอ้ อะไรของเขาเนี่ย โอ้โหนี่ก็ยังไม่แน่นขนาดนั้นเลยเนี่ย โอ้นี่อึ่งอ่างเหมือนกันเลย โอ้โห สุดยอดเลยคุณแม่ คุณแม่เก่งจังเลยดูสิเลี้ยงลูกอ้วนเป็นหมูเลย โอ้เยี่ยมเลยลูก เก่งจังเลยคุณแม่เก่งจังเลย วันนี้ได้ลูกกระต่าย4ตัวนะคะ